นี่พวกเธอสองคนมาสมัครงานตำแหน่งแอดมินใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวเรียกสัมภาษณ์งานทีละคนแล้วกัน คนที่ชื่อนันทิพาเข้ามา
ค่ะ ฉันไปก่อนนะ ขออนุญาตค่ะ
เชิญนั่ง
ขอบคุณค่ะ
เราชื่อนันทิพาใช่ไหม จบจากมหาลัยระดับจังหวัดใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วหนูก็จบเอกภาษาอังกฤษบริหารธุรกิจมาด้วยนะคะ
ว่าแต่เกรดเราก็ดีอยู่นะแต่เรารู้ใช่ไหมว่าที่เนี่ยเป็นบริษัทใหญ่
ขอบคุณค่ะ
มีบริษัทแม่อยู่ที่ต่างประเทศ เพราะฉะนั้นการสื่อสารของเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาษาอังกฤษเกือบ 90% เลยนะ
อันนี้หนูทราบดีค่ะ แล้วนี่เป็นเหตุผลที่หนูมาสมัครงานที่นี่ แล้วอีกอย่างหนูก็จบเอกภาษาอังกฤษมาโดยตรง แล้วหนูก็สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้คล่องเลยนะคะ
ก็ดี ส่วนมากพนักงานที่เนี่ยก็จบมหาลัยที่ต่างประเทศกันหมด ไม่ก็มหาลัยดังๆ ไม่ต้องให้พี่บอกหรอกนะว่าพี่จบจากที่ไหนมา
แต่ทางมหาวิทยาลัยของหนูก็จัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษเป็นอย่างดีเลยนะคะ
ก็ดี งั้นลองแนะนำตัวให้พี่ฟังเป็นภาษาอังกฤษหน่อยสิ
ได้ค่ะ I graduated with a bachelor degree in English Business from AB University ประมาณนี้ค่ะ
สำเนียงเธอก็งั้นๆอ่ะนะ แต่ที่เนี่ยเราใช้สำเนียงแทบจะเป็นเจ้าของภาษาเลยนะ แต่ก็ยังว่าเธอไม่ได้จบนอกมานี่
ค่ะ แต่หนูก็พร้อมที่จะเรียนรู้งานที่นี่และเข้ากับคนที่นี่ได้ดี หนูมั่นใจนะคะ ว่านี่ไม่ใช่ปัญหาในการทำงานของหนู เพราะว่าหนูสามารถสื่อสารภาษาและรับฟังภาษาที่3ได้ค่ะ
ก็ดีแล้วล่ะ ตอนสัมภาษณ์ก็ขอให้พูดแบบนี้นะ แต่พี่เห็นในประวัติของเราพ่อกับแม่ของเรานี่แยกทางกันเหรอ
ค่ะ แต่หนูก็อยู่ทั้งบ้านพ่อแล้วก็บ้านแม่ไปไปมามาทั้งสองบ้านนะคะ
แล้วถ้าไปไปมามาแบบเนี้ยไม่รู้สึกเหรอว่าตัวเองเป็นเด็กมีปัญหา
ไม่ค่ะ เพราะว่าหนูได้รับความอบอุ่นทั้งพ่อและแม่อย่างเท่าเทียมกันค่ะ
ก็ดีครับ พี่ก็แค่กลัวว่าจะมีปัญหาแล้วมากระทบกับงานที่พี่ให้ทำอ่ะ
หนูรับรองได้เลยนะคะ ว่าไม่มีปัญหาในการทำงานแน่นอน เพราะว่าหนูแยกแยะเรื่องส่วนตัวได้
แต่น้องรู้ใช่ไหมว่ามาทำงานที่นี่มาทำงานตำแหน่งผู้ช่วยแอดมินอะ
อันนี้หนูทราบดีค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้หนูเคยทำงานเกี่ยวกับแอดมินมาก่อน
แต่ที่นี่เราไม่ได้ทำงานแค่ในออฟฟิศนะเราก็ต้องออกไปทำงานนอกสถานที่บ้างอะ
สำหรับหนูไม่มีปัญหาอยู่แล้วค่ะ
รูปร่างหน้าตาน้องในรูปก็ดูดีนะ แต่พอพี่เจอตัวจริงพี่ว่าอ้วนไปหน่อยอะน้องรู้ไหมบริษัทเนี่ยรูปร่างหน้าตาก็สำคัญนะ เพราะว่าจะได้เป็นหน้าเป็นตาให้บริษัทของเราอะน้องลองทำ IF ลดน้ำหนักดูไหมพี่ก็ทำอยู่นะ จะได้ไม่อ้วน
ขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะคะ
นี่น้อง จบออกมาแล้วมาสมัครบริษัทนี้เลยเหรอ
อ๋อไม่ใช่ค่ะหนูเคยฝึกงานมาก่อนแล้วก็ทำงานพาร์ทไทม์มาก่อนหน้านี้ค่ะ
แต่พี่กลัวว่าน้องอายุยังน้อยอ่ะน้องจะโอเคไหมเพราะว่าแผนกของน้องมีแต่คนที่เป็นรุ่นพี่อ่ะ
สำหรับหนูไม่มีปัญหาในการทำงานอยู่แล้วค่ะคนอายุน้อยหรืออายุมากหนูก็พร้อมที่จะเรียนรู้และก็พร้อมที่จะปรับตัวเข้าหาทุกคนเลยค่ะ
พี่ก็สัมภาษณ์น้องๆมาหลายคนแล้วนะบางคนก็มาทำงานแล้วก็ไม่ผ่านโปรก็ลาออกซะละเอาละพี่สัมภาษณ์เราแค่นี้แหละไว้ผ่านไม่ผ่านยังไงเดี๋ยวพี่แจ้งไปอีกทีละกัน
เออพี่คะพี่จะไม่ถามอะไรหนูเพิ่มเติมเลยเหรอคะ
ไม่แล้วล่ะออกไปได้ละ
ค่ะขอบคุณนะคะ
คนต่อไป
อ้าวดา นี่น้องสาวดิวใช่ไหม
เอาพี่หลิวสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสัมภาษณ์งานเป็นไงบ้าง
ดาไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เลยอะค่ะพี่หลิว
ทำไมล่ะพี่ดูเรซูเม่และการทำงานของเราแล้วนะ เราอะทั้งเก่งภาษาอังกฤษและเก่งการทำงานมาก
คือพี่ HR ไม่ค่อยสัมภาษณ์เกี่ยวกับงานของดาเท่าไหร่เลยค่ะส่วนมากจะสัมภาษณ์เรื่องอะไรก็ไม่รู้แล้วพี่เขาก็บอกดาว่าดาน่าจะทำงานที่นี่ไม่ไหวอะค่ะ
อ้าวแปลกจัง ทำไมเขาถามแบบนั้นล่ะ
อันนี้ดาก็ไม่ทราบค่ะพี่หลิวยังไงดาก็ขอบคุณพี่หลิวมากเลยนะคะที่แนะนำให้ดามาสมัครงานที่นี่
ไม่เป็นไรจ้ะ พี่เห็นว่าดาเป็นคนเก่ง มีความสามารถ พี่ก็แค่อยากได้คนเก่งๆมาร่วมงานน่ะ
ยังไงดาก็ขอบคุณสำหรับโอกาสนะคะงั้นดาขอตัวก่อนสวัสดีค่ะ
จ้ะ
นี่ชื่อวิภาดาใช่ไหมว่าแต่จบที่ไหนมาล่ะ
จบบริหารจากมหาวิทยาลัยใน ค่ะ
รู้ไหมเราสองคนเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันนะจบมเดียวกันคณะเดียวกันด้วย
จริงเหรอคะ ดีจังเลยนะคะ
ที่เนี่ยมีแต่คนจบมดังๆมาทั้งนั้นเลยนะ
แต่กว่าจะเรียนจบได้ก็ยากเหมือนกันนะคะ เพราะว่าก็ติด F ไปหลายตัวอยู่เหมือนกันค่ะ
แหมไม่เป็นไรหรอกนะมของเราจบยากแต่มีคุณภาพนะ
พอเรียนจบฉันก็มาสมัครงานที่นี่เลยนะคะ เพราะว่าพี่ๆบางคนบอกว่าพอจบมาก็มาทำงานที่นี่กันหมด
ที่เนี่ยมีแต่มเรานะมีแต่คนเก่งๆหน้าตาดีๆถ้าเรื่องภาษาอังกฤษนะไม่ต้องพูดถึง
ก็พอได้ค่ะ
ไหนลองแนะนำตัวเองเป็นภาษาอังกฤษให้พี่ฟังหน่อยสิ
My name is Vipada. I am 25 years old. I love to travel.
พอละพอละพี่ว่าพอแค่นี้ดีกว่าวิรู้ใช่ไหมแผนกที่วิมาสมัครงานอ่ะเป็นแผนกแอดมินมันต้องทำงานกับคนหลายอายุแล้วก็หลายสัญชาติอ่ะวิว่าวิไหวไหม
ไม่น่าจะมีปัญหานะคะ ต้องลองดูก่อนค่ะ
แต่พี่ดูแล้ววิก็หน้าตาโอเคเลยนะวิรู้ไหมบริษัทเราหน้าตาและรูปร่างสำคัญมากนะ
ไม่ต้องห่วงนะคะ ต่อให้เรื่องงานวิจะไม่เก่ง แต่ว่าเรื่องการแต่งหน้า การแต่งตัวเนี่ย วิสู้ตายค่ะ
พี่อยากรับวิเข้ามาทำงานนะเพราะว่าเราจบมเดียวกันน่ะ
วิจะไม่ทำให้ผิดหวัง วิจะพยายามนะคะ
สวัสดีจ้ะพร้อม
สวัสดีครับพี่หลิว มีอะไรหรือเปล่าครับถึงมาหาผมที่ห้องทำงานเลย
พี่จะมาถามเรื่องการสัมภาษณ์งานน่ะ
อ๋อเพิ่งสัมภาษณ์เสร็จไปพอดีเลยครับ
แล้วผลออกมาเป็นไงบ้าง
ผมก็กำลังจะคุยเรื่องนี้กับพี่หลิวอยู่พอดีเลย
งั้นก็พูดมาเลย แต่พี่ขอดูเรซูเม่ของทั้งสองคนด้วยนะ
คนแรกก็โอเคอยู่นะครับแต่เขาจบมหาลัยธรรมดาธรรมดาอีกอย่างรูปร่างหน้าตาเขาก็อ้วนๆอวบๆอะครับ
แล้วไงต่อ
ผมคิดว่ามันคงจะขัดกับภาพลักษณ์ของบริษัทเราอะครับแล้วอีกอย่างที่บริษัทเราก็มีแต่คนจบนอกแล้วก็มหาลัยดังๆอะครับ
แล้ว คนที่สองล่ะ
คนนี้ดีมากเลยนะครับทั้งรูปร่างแล้วก็หน้าตาแถมยังจบมเดียวกับผมด้วยผมว่า ขัดเกลาอีกนิดอีกหน่อยก็ดีมากเลยนะครับ
แล้วพร้อมล่ะ เลือกใคร
เออ ผมเลือกคนที่สองครับน้องวิแล้วพี่หลิวล่ะครับ
ฟังนะ พี่เอง ก็จบจากมหาลัยธรรมดา แต่พี่ก็สามารถพิสูจน์ได้ว่าพี่เก่งไม่แพ้เด็กอินเตอร์ หรือเด็กจบนอก และพี่ก็ดำรงตำแหน่งหัวหน้าจนถึงทุกวันนี้ได้
ผมยอมรับนะครับว่าพี่หลิวก็เก่งจริงแต่ว่า เด็กสมัยนี้มันไม่เหมือนกันนะครับ
ไม่ว่าจะจบมาจากสถาบันไหน หน้าตารูปร่าง หรือฐานะทางบ้านของเขา พี่ว่า มันไม่เกี่ยวกับเรื่องงานเลยนะ
แต่ว่า
พร้อม แสดงว่าพี่อ้วน พี่ก็ทำงานที่นี่ไม่ได้น่ะสิ
ไม่ใช่แบบนั้นนะครับผมแค่กลัวภาพลักษณ์ของบริษัทจะเสียเอาอะครับ
ถ้าพี่เป็นพร้อมอะนะ พี่จะไม่พูดถึงเรื่องครอบครัว กับคนที่มาสมัครงาน เพราะว่า มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน มันเป็นมารยาท รวมถึง รูปร่างหน้าตาเขาด้วย
เออพี่หลิวบอกผมมาได้เลยนะครับว่าพี่หลิวอยากได้ใครเข้ามาทำงาน
ใครก็ได้ที่มีความสามารถไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวของใครบางคน พี่กับพี่สาวของดา รู้จักกัน
เออ ผมขอโทษด้วยนะครับผมไม่รู้จริง
จริงๆแล้วนะ พี่จะใช้เส้นสาย โดยให้ดาเขามาทำงานที่นี่เลยก็ได้ แต่พี่ไม่ทำและดาเขาก็ไม่ชอบแบบนั้นด้วย พี่ก็เลย ให้ดา ลองมาสัมภาษณ์งานดู แต่ดูสิ ดูสิ่งที่ HR เขาทำสิ ไม่เป็นมือโปร แถมยังดูถูกเขาสารพัด ทั้งที่น้องเขาอะ มีความสามารถขนาดนั้น แต่ เธอกลับเลือกคนที่ด้อยความสามารถมาทำงานที่นี่ เพียงเพราะว่า จบมาจากมหาลัยเดียวกัน
ขอโทษครับพี่หลิวอย่าไล่ผมออกเลยนะครับ
พี่ไม่ได้โกรธเธอหรอกนะ ที่เธอไม่รับดาแต่นี่ คือคุณสมบัติของ HR แล้วเหรอฟังนะ ทุกคนน่ะมีความสามารถความเก่ง ที่ไม่ถนัด และไม่เหมือนกัน
ครับ
จะให้พี่มาทำตำแหน่งของเธอ พี่ก็คงทำไม่ได้เพราะว่าพี่ไม่ถนัดแล้วถ้าพี่ จะให้เธอ ไปทำตำแหน่งแอดมินล่ะ เธอทำได้ไหม
ไม่หรอกครับพี่หลิวผมไม่ถนัดแล้วก็ไม่เก่งเรื่องนั้นด้วย
แล้วทีเนี้ยเธอเข้าใจหรือยัง
ครับ ขอโทษพี่หลิวด้วยนะครับ
คนที่เธอควรขอโทษนะคือดาเขาและเธอ ควรสัมภาษณ์เขาใหม่ว่าเขาอะมีคุณสมบัติเหมาะกับตำแหน่งนี้หรือไม่แล้วกลับ มารายงานพี่
ครับต่อไปนี้ผมจะตัดสินผู้สัมภาษณ์ตามความสามารถของเขาครับ
ก็ดี ฉันหวังว่า ประวัติมันจะไม่ซ้ำรอยนะ
ครับ